อายุ หก เดือน ทักษะคว้าของมือเดียว และเปลี่ยนมือถือวัตถุได้ อุปกรณ์ กรุ้งกริ้งผ้า ขั้นตอน วิธีประเมิน หนึ่ง ผู้ประเมินจัดเด็กในท่านั่ง หรือท่านอนหงายบนพื้นราบ ผู้ประเมินใช้ของเล่น เช่น กรุ้งกริ้ง สัมผัสเบาๆที่หลังมือเด็ก สังเกตการคว้าของเด็ก จนเด็กถือของเล่นไว้ในมือได้
ค่ะคุณแม่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าน้องสามารถเปลี่ยนมือถือของได้หรือยังนะ อืม
สอง ผู้ประเมินสังเกตการเปลี่ยนมือถือกรุ้งกริ้ง
โอ้โห ไหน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 
เกณฑ์ผ่าน เด็กคว้ากรุ้งกริ้งโดยใช้มือเดียวและกำของเล่นไว้ จากนั้นเปลี่ยนไปถือในมืออีกข้างหนึ่งได้